คุณกำลังประสบกับปัญหา patch Hunter OP เกินไปใช่ไหม นี่เลย เซอร์ใหม่ เมื่อคุณไม่มีความฝันใดทั้งสิ้น เอเลี่ยนก็โคตรโหด เจ๊เงาแม่งก็โคตรแสบ แถมไอ้กวางก็ hook โคตรโกง นี่เลยเซอร์ใหม่ แม่สาวนักพนัน หน้าตาจิ้มลิ้ม เธอมาพร้อมกับไม้กระทาคู่ใจ สามารถร่ายเวทมนต์อะไรของเธอก็ไม่รู้ เมื่อเธอวิ่งอยู่ใกล้ระยะ Hunter เธอจะสามารถล่องหนได้อย่างอัตโนมัติ โอ้ มันพิเศษไปเลยซาร่า อย่างนี้ Hunter จะตีโดนได้ยังไงอะ Hunter ร้องไห้แล้ว ใครจะไปตีได้วะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนคุณลืมอะไรไปหรือเปล่า ขนาดนาฬิกาต้นเรือ Hunter มันยังจกจนโดนได้ แม่สาวนี่ทำทรงล่องหน แต่ทิ้งรอยเท้าไว้หนาอึก แถมพอพับไม้ มันก็โผล่ตัวมาทันที หรือว่าโดนตีก็เผยตัวตน cooldown ล่องหนก็ cooldown 40 วินาที โอ้พระเจ้า 40 วินาทีถึงจะล่องหนได้ ขนาดล่องหนได้ชีวิตมันยังแทบไม่รอดเลย แล้วมันจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งดูถูกแม่สาวน้อยคนนี้ เพราะว่าเธอมีคาถาที่สามารถหลอกรอยเท้าได้ โอ้ ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี Hunter มันน่าจะหลงแน่ๆเลย แต่เรายังไม่หมดแค่นั้น ข้อดีของแม่สาวคนนี้ก็คือสามารถแก้โซนเครื่องได้ โดยการเอาเปอร์เซ็นต์เครื่องมาปั่นตรงนี้ ถ้าสมมติอย่างเช่นเครื่องตรงนั้นโดน แล้วไม่มีใครปั่นอยู่ ก็ดูดมาเลย อย่างเช่น Hunter มันโซนเครื่อง เราก็ดูดมาเหมือนดูดน้ำ โอ้มหัศจรรย์จริง ๆ แก้โซนเครื่องได้ วิเศษไปเลย แล้วเธอทำอะไรได้อีกไหม นี่เลย เวลาไปช่วยเก้าอี้จะช่วยโคตรช้า 100%แค่ช่วยปกติก็ยังจะโดน terror กันทั้งเซิร์ฟ นี่ช่วยช้า 100% Hunter บอกหวานเจี๊ยบ ถ้าคิดในแง่ดีก็ถือเป็นการฝึกดึงเก้าอี้ของคุณ ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นยังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิแม่สาวคนนี้เขาเป็นตัวปั่นแล้วก็ตัวจุก หน้าที่ช่วยมันไม่ใช่หน้าที่เขา ถ้าคุณหลอกรอยเท้าดีๆ Hunter มันอาจจะหลงคุณก็ได้ แถมกระทาหลอกรอยเท้ายังมีทั้งสองอันเยอะมากเลย แถมมีประโยชน์สุดๆ ต้นเรือ2 นาฬิกาบางทีมันยังเอาชีวิตไม่รอด <laughs> สำหรับใครที่อยากจะเป็น main ตัวนี้ ก็ขอให้มีความสุข และสนุกในโลกแห่ง IdentityV วันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ